เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง
ด็อกเตอร์หมูโหลดฉันแล้วก็ไม่เกี่ยวกับด็อกเตอร์หมู เออนี่แล้ว
อันน่ะพี่น้องหัวสิยีน้ำยานางใส่นี่เห็นหน้าหมูเบิ้ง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 สิตีดากคนเบิ้ง มากอดมาเพื่ออย่างเดียวนี่ไปไปลูกไปโยนออกไปไหนเลย อยากเบิ้งก็เบิ้งซะ
ลงสวนมัน
ใส่เครื่องเบิดแหละ
ปะลงสวนมันปะลงสวนมันปะ ต้องไปเลย
ผู้บ่ให้สอคืออยากสอแท้เนาะ
ไปลงสวนมัน
บ่สิถ่ายคลิปพี่น้อง เบิดแล้วเพราะว่าใส่เครื่องเบิดเพราะว่าเอาลืม
ทำไมล่ะ
โอ้ย
ไปไปลงสวนมันทำไมนะ
ซะ บอกเขานะ เขาสิเฮ็ดกินแล้วได้ว่าเออกูสิถ่ายคลิปว่ะ
ใส่เกลือมันจะไปล่ะ
เกลือพี่น้อง
หาใส่เกลือไปหาใส่เกลือไป
อัน ยานางกับเบิดพี่น้อง
เอาใส่เกลือ
เฮ็ดปวกที่ไปหามาหาพี่น้อง ยิ่งแม่อยากหนึ่งหนึ่งให้แล้วน้ำเฮาก็คอยอ้อเอา
เกลือตัวมันมีกูนะ
สีสันกับบ่ปานใดเนาะพี่น้องเปิดมาจุบเขาเนื้อเขานางโลดพี่น้องเอ้ย เปิดมาเขาเนื้อเขานางกันเลย อ๋อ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 มีป่นอีกได้คือว่าพี่น้อง มีป่นให้ละโงก เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอกินข้าวเช้าแต่ก็โจนสวยพี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิอัน เห็นเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดเลยใครแต่อีเมโทรมาหา ขอบใจหญิงแม่รักที่สุดเลย
นี่ว่าคือแบบนี้ วันนี้ว่าหาย
พักอีตรูพี่น้อง
พัดอีปู
แค่นี้ก็จบ
สั่ง
เซลเซล กินได้ ตัวนี้สิเป็นป่นเด้อพี่น้อง ไปได้ตำข้าวคั่ว อ้าวเหี่ยถิ่มน้ำ
หายไงกดร้อย
ปลาแดกดิบพี่น้อง
แม่ เรียนไม่ได้พ่อแม่ค่ะเอาค่ะ ไปเขาเรียก
เมนูเห็ดพี่น้องทั้งป่นทั้งแกง ป่นเห็ดละโงกแกงเห็ดปวก
เอาของใส่ตรงแม่เย็น
ขอเย็นนะ
ขอเย็น เอาไปเจอแล้ว ลุ่มขอเย็นที่ลุ่ม อันนี้เย็น
พอแหละ ใส่ทีเดียวจบ อย่าเอามายังว่า
แย่งออกแล้วก็แล้ว เขาจับมันก็คือจับคนละ
ทางป่นทางแกงพี่น้องตัวนี้ใส่ผักสไลด์พี่น้องลืมสลังไม้เอาพี่น้อง
เอามาแซ่บ
มาเมนูเฮ็ดพี่น้อง
แล้วได้เลยดิ
ทางป่นทางแกง
มามามาจีให้มันแล้ว
สี่ก็
ไปล้างมือ
หนากะหนาสดดอกพี่น้องเอ้ยพันได้แต่งหนา ฟ้าวสวยเลยหิวเขา
เอาไป
หมูคันกินแล้วจะมาสอเด้อให้แม่กินแบบ
สบาย ให้กินแบบสบายสบายหน่อย เราอยากกินคนีเห็ด
สบายด สบายดีพี่น้องพี่ลูกมาขาแม่
อีแม่บอกเขากล้อง
มาพี่มาพี่มาพี่
เพื่อนอีแม่
เดี๋ยว
พี่มาแม่ป้อนมา
สู้สองคนนี่เนาะเออบวงเอามาบกคู่กันซ้ำแม่นี่สู้
บวงไม่ยกบวงไม่อีก
แล้วสิกินตัวใดดีพี่นะแบง กล้องแม่ อ่ะ
เลยเลยไปลงไปกับความเรื่องหมูแล้ว
มาพี่มาพี่ มาพี่มาทางล่างมาซะ
ยังโตแบบได้เนี่ยแม่
ไป พี่ตัวนี้นะมันใช้ผักสไลด์มันคมตัวนี้บ่คม
เริ่ม
ทุญาป้าลุง
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
นี่
เอาบ่พ้น
มุนี่เห็ดปวกเห็ดอันมา
อีพ้นน่ะอีพ้นกับอีแม่อีแม่เห็นแต่อันนี้น่ะอีแม่บ่เห็น
มาให้ไปจ้ะ
บ่อยากเขากล่องเนาะ เห็นหนาอยู่
ไปหมดบ่ฮาม
เดี๋ยวไป
เห็นเม็ด อีพ้นบ่เห็น เห็นแต่อีโม กับบ่โน่ กับบ่ว่า
ไก่มันบอกว่าอย่ามานอนมาอยู่นี่
กับไอ้สม
มาน้ำไก่
เอาแล้วไปมันน่ะบดหมาก็บ่ยัง
เฮ้ย เพิ่นมาไล่ใกล้หิวน่ะ เออเพิ่นมาไล่มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไม่ไกล มีแต่เห็ดเบิดขู่อัน ให้เขาเธอมันมีกล่องก็แล้วกัน
อ๋อ
อืม เฉพาะ เอาให้กล่องกู
เอาสิกินเองบ่ลูก
บ้านเขามา
นางงามๆหนูก็หมุ
ไปมา
อยากกินฮีและโม เมื่อกี้เขาปุ่นมากินนั่นอยู่แหละ
ฮะ อ่านนะ เออนางซื่อๆบ่สอบกับบ่สอบก็
ปโน ลูกเจ้ากินข้าวปุ่นมา น้อย แม่ แม่
ข้างเด้อ
นี่แม่ยังอยู่ในหัวตรงนั้น นั่นนั่นอีกแล้วนั่นนั่น
มันต่อเด้อ อืม
ว่าจะเป่าหยังเลยเนาะ
ไว้ ไว้ แม่
โอ้ย มักเลย กินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ กินข้าวอยู่
อืม
ลูกเขา มีคนให้จับดูตัวนั้นประจับ
เข้าไปจำได้จริงอ่ะ เป็น เป็นยังบอก ผม ไว้
มันมีน้ำยานางมันแซ่บด้วย
ไอ้เจ้าเห็นอะไรเนี่ย
มันบอกจ้ะ
ฮะ กินแล้วเสร็จอะไร
กิน
กินยัง
กินจุบดี ขอมาจับ
เอา
อยากกินคนเฮ็ด ดอกโอ้
เอา
ยังคนเฮ็ดกับจับปอดมาเฮียงนั่นไหมเนาะ
เอา เอาไปอ่ะนี่เห็นได้น่ะเออเอา
ไปจำเองยังเป็น
กินดี
บ่มีเจ้าไว้ให้กินคนนี้
ๆโอ้ยว่าคนนั้นไม่บอก หมด
มันก็จะคุย มันเปิดมันบดไว้เขา เป็นแม่คือของเปรี้ยว
น้ำก็ตบปากเบิร์นไปนี่นะห่วย
กินแนวนี้แล้วสม
เอา
โย่ มึงอย่าได้
ง่ายกินข้าวกินเอา เอากัน ข้าวเช้า โอ้ย
มาเฮา
เบิดอารมณ์เด็กกู กินความแซ่บ
เศร้าอีกเศร้าอีกเศร้าอีก
อิ่มบ่เดียวอิ่มละ
มันเศร้าแล้ว
เอา อีกบ่ เดี๋ยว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 ขอร้องขอร้องเดียว
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
ปึง
ข้าว
อืมอืม ใส่ก่อนเฮ็ดแล้ว ไปไปไป
อิ่มนะเพิ่น
เอาอย่างไปลูก มันกินอยู่นี่มันคันมันอยู่นี่มันกินบ่ยาบ่เศร้า มันกินข้าวมันกินหยังมาหลายเลยเช้ามานี่นะ พ่อได้แหนนท้องนะพ่อ เออไปกินน้ำไปเดี๋ยวยินน้ำให้น้องเลยลูก ไอ
นั่นนี่
อีก
เออ
นับก่อนคันอยากได้อีกหนึ่ง สอง
จ้า
สาม
จ้า
สี่
สี่
ห้า
หก
ห้าก่อน
ห้า
หก
เจ็ด
หกก่อน
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เก้า
แปดก่อน
เก้า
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 10
ยี่
จำเชย
มาบนเนาะ
ให้อ้ายก่อน เอาอ้ายเอา
คือมาบนไปบนไป
เอาเห็ดพ่อเนาะมันจัง
ไปแล้วเออจะได้
ใช่แม่ เราสิไปกรุงเทพได้
แม่เราจะไปกรุงเทพบ่
มื้อนั้นได้เราแตกเงินเราจะได้เงินบาทเราสิไปกรุงเทพ
มาบนเนาะ
มันจกแล้วมันจกแล้ว
โอ้ย เป่างานเนาะ
เขามันเหนียวอ่ะ นับหนึ่งสองสามหกสิบบังดู
จ้า
นับก่อน
จ้า
หนึ่ง
เจ็ด
หนึ่งเลยยัง
จ้า
เออสองเลยยัง
ตัว
บอมาหกสองเลยยัง
จ้า
สองเลยสาม
จ้า
สามเลยยังบัดนี้ สามเลยยังแม่
แปด
สี่
สี่
สี่เลยห้า
สี่ห้า
ห้าก็จะไปหก
นับไปเลยนะ จะดำก็หอน10คน
สี่กับหก สี่กับแปด เก้า
แปดเก้า
แปด
หนีแปดนะยังวะ
สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า
แปดก่อน
10 10 10โอเค มา นี่จะเอาคำหน่อยเฮาแหละ ทำกินหมดก่อน
นับนับ นับหนึ่งก่อน หนึ่งหนึ่ง เออสองแล้วยัง
สี่
นับไป นับก่อนจังไหน
สี่สี่สี่
เดี๋ยวปากนับก่อน
สี่ สี่ เจ็ด ด หก เจ็ด เจ็ด ด เก้า
เก้าแล้วยัง 10
สิบโอเค
จี 10นำบ่จื้อ10นะ อันนี้ มาไม่อิ่มแล้วมา
เป่า ลูก
อ้ายป้าอิ่มมาแล้วอ้ายพ่อ
กินเอง
อืมมากินเอง
จานเนี่ยแม่ดูลูกนะ จานใส่นี่จ้ะ
อืม นำมาพระจ่าพี่น้อง บ่เห็นตุ่ง บายบาย